สวัสดีครับผมนะครับ ก็กลับมาพบกับช่างเสืออีกครั้งหนึ่งนะครับ มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ได้สอบถามกันเข้ามาว่านะครับ ถ้านะครับเรานะครับอยากจะปรับปรุงบ้านรีโนเวทใหม่นะครับ ก็คือมันมีทั้งงานของเก่าก็คือบ้านเก่าที่เราอาศัยอยู่กับ งานเพิ่มที่เราฉาบปูนทำใหม่นะครับ สีรองพื้นที่ใช้นะครับ ต้องใช้สีรองพื้นอะไร ว้านะครับ วันนี้ช่างเสือมีคำตอบนะครับ ก็คือครับโดยหลักที่เราเข้าใจกันเลยก็คือนะครับ ถ้าเป็นงานที่เป็นบ้านเก่านะครับ เป็นผนังปูนบ้านเก่านู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าเราต้องการทาสีใหม่เราต้องทำยังไง ก็คือ ก็ล้างทำความสะอาดเนาะนะครับ และสีรองพื้นที่ใช้เนี่ยก็คือจะเป็นสีรองพื้นปูนเก่าเท่านั้นนะครับ ที่ช่างเสือบอกคือปูนเก่ามันสามารถที่จะเกาะนู่นนี่นั่นได้ดี เสริมสร้างการยึดเกาะทำให้สีใหม่เกาะเกาะเกาะกับผนังเก่าได้ แต่ถ้านะครับ เป็นผนังปะเออเป็นผนังปูนฉาบใหม่นะครับ สีรองพื้นที่ใช้เนี่ยช่างเสือจะไม่แนะนำให้ใช้สีรองพื้นปูนเก่านะครับ เพราะปูนฉาบใหม่ค่อนข้างที่จะมีรูพรุนสูง ถ้าเราทาสีรองพื้นปูนเก่าที่เป็นใสๆอ่ะนะครับ พอทาเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะซึมซึมซึมเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับ อันเนี้ยก็คือถือว่า ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะใช้ปูนใหม่ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่านะครับปูนใหม่เนี่ยเราควรที่ต้องรอให้ ปูนเนี่ย แห้งเซตตัวเนี่ยนะครับ จากการที่เราฉาบเนี่ยให้มันแห้งเซตตัวก่อน ประมาณสัก สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับ เราถึงที่จะใช้สีรองพื้นปูนใหม่ทาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถ้าบ้านเรานะครับ มีทั้งของเก่าเอ่ยมีทั้งของใหม่เอ่ยถ้าเราจะมาแยกรองพื้นการใช้งานเนี่ย น่าจะไม่สะดวก หนึ่งเลยคือ อาจจะไม่คุ้มค่าการทา ก็คือเฮ้ยสมมุตินะว่าปูนเก่าผนังเก่าเนี่ยต้องใช้สีรองพื้นเนี่ยหนึ่งถังใหญ่นะครับ แต่ผนังปูนที่เราฉาบสร้างใหม่เนี่ย มันใช้สีแค่นิดเดียว ถึงเราจะมาแบบ มามาซื้อแบบแยกประเภทอะผมมองว่าช่างเสือมองว่ามันมันไม่คุ้มอะนะครับ แล้วมันมีสีรองพื้นอะไรไหมที่สามารถที่จะใช้ควบคู่กันเลย ปูนเก่าก็ใช้ได้ ปูนใหม่ก็ใช้ได้ ช่างเสือบอกเลยว่ามี สีรองพื้นที่ว่านะครับเขาเรียกว่าเป็นสีรองพื้นอเนกประสงค์ ว้าสีรองอเนกประสงค์นะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับจะเป็นสูตรน้ำมันนะครับ จะมีสีขาวๆกับเป็นกระป๋องเหล็กนะครับ ซึ่งถ้าเราดูการตามข้างกระป๋องเนี่ยบางทีก็จะเขียนว่าใช้สำหรับปูนฉาบสดใหม่ทนความชื้นสูง แต่เขาอ่ะจะไม่เขียนบอกว่าเฮ้ยใช้สำหรับปูนเก่าได้นะครับ คืออย่าเข้าใจว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราอ่านจากข้างหลัง ฉลากข้างกระป๋องดีๆข้างหลังอ่ะเขาก็จะมีเขียนครับว่าเฮ้ยใช้สำหรับงานเก่านะครับบางคนเฮ้ยเห็นแค่ป๋องแค่ด้านหน้าตัวใหญ่ๆไงอาจจะมองเฮ้ยมันทำได้หรือเปล่าความจริงมันทำได้นะครับ แล้วตัวนี้มันดีตรงไหนอีกก็คือ ถ้าเป็นผนังปูนฉาบใหม่นะครับ จริงๆอ่ะอย่างที่ช่างเสือบอกสักครู่เนี่ยรอให้ปูนแห้ง สามถึงสี่ สัปดาห์ถึงจะทารองพื้นปูนใหม่ได้ แต่ถ้าเป็นสีรองพื้นตัวนี้ที่เป็นสีรองพื้นอเนกประสงค์นะครับ มันรอให้ไอ้รอให้ปูนแห้งเนี่ยประมาณสัก สัปดาห์หนึ่งเราก็สามารถที่จะทาสีรองพื้นได้เลย ไปฮะตอบโจทย์ไหมเรื่องความเร็วของการทำงาน ตอบโจทย์นะครับ ไม่รอถึง สามถึงสี่ สัปดาห์ สัปดาห์เดียวทาได้เลย เพราะสีพวกนี้มันจะทนความชื้นได้ดี นะครับ สรุปเลยนะครับ ถ้าเรามีงานรีโนเวทบ้าน ที่เป็นของเก่า ที่อยากทาสีใหม่ หรือมีของใหม่ที่ฉาบใหม่แล้วต้องการทาสี สีรองพื้นปูนเก่าเอ้ยสีรองพื้นที่ใช้ได้ทั้งคู่ก็คือสีรองพื้นอเนกประสงค์นั่นเองนะครับ โอเค ใครสงสัยตรงไหนในส่วนของการทำงานสีการใช้งานสี หรือปัญหาสีนะครับ ก็สอบถามช่างเสือเข้ามาเลยช่างเสือ ตอบเองทุกคอมเมนต์นะครับผม โอเค เรานี้ช่างเสือขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ